ไม่เป็นไร
จ้าเชิญเลยค่ะ
เริ่มแรกนะ
โทษนะจ๊ะ
เมื่อเราเย็บกระโปรงเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เดินเส้นรอบเอวไว้แล้ว เส้นรอบเอวเนี่ยของครูมันเป็นสีเดียวกับผ้าเนาะ ครูก็ใช้ ชอล์กติ๊กไว้หน่อย ว่า ให้มันเวลาเข้าขอบมันจะได้ชนกันอย่างนี้นะ แล้วก็เดินครูเดินเส้นเอวไว้แล้วนะ เดินด้วยจักร เดินไม่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่คราวที่เราเย็บซิป นะคะทีนี้ เวลาทำขอบเอว เราตัดผ้าปกติแล้วเนี่ยขอบเอวมาตรฐานนะประมาณนิ้วหนึ่ง
จ้ะ
นิ้วหนึ่งหรือ3เซน3เซนหรือนิ้วหนึ่ง
จ้ะ
แล้วผ้าหุ้มขอบเนี่ยครูจะตัด9เซนก็คือ3เท่าใช่ไหม
จ้ะ
9เซน ผ้าหุ้มขอบตัด9เซน ขอบแข็งตัด3 เซน
เซนหรือ1 นิ้ว
ความยาวขอบ เท่ากับ
เอวบวก
รอบเอวเราเอาสายวัดวัดรอบเอวตัวเนี้ย
จ้ะ
แล้วบวกเพิ่มไปอีก5เซนนะคะ ผ้านี้นะตัดผ้าหุ้มขอบกว้าง9เซนยาวเท่ากับรอบเอวบวก5ผ้า แข็งเคมีไม่มีกาวนะคะตัวนี้กว้าง3เซน ยาวเท่ากับรอบเอวบวก5มันจะยาวเท่ากันเห็นไหมคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาเวลาจะเย็บเราเย็บผ้า หุ้มขอบกับขอบได้ติดกันก่อนโดย ให้ขอบซ้อน กับผ้าหุ้มซ้อนด้านผิดนะคะ นี่ด้านผิดนะ ซ้อนด้านผิดนะคะซ้อนเข้ามา1เซน ซ้อนเข้ามา1เซนแล้วก็กัดเข็มหมุดไว้ เย็บด้วยจักร ซ้อนเข้ามา1เซนอย่าให้ซ้อนเยอะกว่านี้
ซ้อนขึ้นมา1 เซน
ใช่ เดินให้จักร หยุดให้เส้นเย็บอยู่ตรงกลางระหว่างผ้าแข็งกับผ้าหุ้มนะคะแบบนี้ เย็บ เริ่ม เย็บย้ำจบก็ ย้ำ เย็บแบบนี้ก่อนเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราเอาไปรีดพัน มาดูคุณรีดพัน
อืม
ขั้นตอนต่อมารีดพันสต็อปไว้ก่อนก็ได้ ถ้าเราดูใน YouTube มันจะง่ายเหรอดูในอะไรนะ ในวิดีโอจะเข้าใจง่าย
ใช่ค่ะเอากลับมาดูได้
ทีนี้เราก็สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เรารีดก่อนนะรีดพับเข้าครั้งแรกให้พอดี ผ้าแข็งเนี่ย รีดให้พอดี กันเลยเรียบๆกิ๊บอย่างเงี้ย กูใช้ไอ้น้ำด้วยมันจะได้ กิ๊บเลย พันอีกรอบนึงนะ ถ้า3เท่ามันจะเหลืออยู่นิดเดียว ถ้ามันเกินมานะคะแล้วก็ ตัดมันนิดนึง ถ้าเกินออกมาตัดประมาณให้เหลือครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของตัวเนี้ย
อืม
นี่นะ ตัดออก เห็นไหม
อืม
รีดอีกรอบหนึ่ง โอเค มาแล้วนะตัวนี้มาทางนี้ เมื่อเรารีดแล้วตัวนี้
ค่ะไปที่จ้ะ
เราใช้ช็อคสีนะคะ ขีด ตรงใต้ผ้าที่เรารีดนี่นะ เห็นไหมคะขีด จับให้เรียบ ขีดแล้วมันจะเห็นรอยใช่ไหมคะ ทีนี้ เมื่อขีดไปแล้วทีนี้เราจะเข้าขอบ ระวางเปิดซิปขึ้นนะคะนี่ด้านนอกนะ ตัวนี้เป็นด้านในนะ ตัวนี้เป็นด้านนอกจับมันขึ้นมา แล้วเวลาใส่ขอบเนี่ย วางอย่างนี้ ปักเข็มจากผ้าแข็งเข้ามาเซนหนึ่งปักใต้ขอบ แล้วก็ ปักลงตรงเอวที่เรา ทำตำหนิไว้ เส้นที่เราเย็บกับใต้ขอบนี่พอดีกัน ไล่ จับไล่มาเรื่อยๆนะนี่ เริ่มด้านนี้นะ เราวางเห็นไหม เราเปิดซิปลง มือด้านซ้าย ด้านซ้ายมือเริ่มจากซ้ายมือนะ ซ้ายมือให้ขอบยื่นเซนหนึ่งให้ใต้ขอบที่เรารีดเนี่ยเสมอกับเส้นเอว วนรอบมาถึงขวามือแล้วด้านขวาผ้ามันจะยื่นเยอะแต่ไม่ต้องตัดออกนะ นี่อันนี้ยื่นเซนหนึ่งเห็นไหม เห็นไหม กัดเข็มหมุดให้ตรงกับเส้นเอว กัดเข็มหมุดเริ่มด้านซ้ายแต่เวลาเย็บเราจะเริ่มจากขวานะ กัดมาเรื่อยๆจนรอบขอบเอว ในที่สุดกระโปรงครูก็มีขอบ หลังจากที่ทำมาต้องหลายตัวไม่ค่อยมีขอบ <laughs> กัดเข็มหมุดเราจะเนาก็ได้ หรือ จะไม่เนาก็ได้ แต่ครูจะไม่เนานะ ครูจะใช้เทคนิคนี้นะ ทุกคนจะรู้เทคนิคครูดี ครูจะกัดเข็มหมุด ครูจะทำกัดเข็มหมุด อย่างนี้ กัดไปเสร็จครูก็จะอย่างนี้ นี่นะ ครูจะกัดขวาง ขวางตั้งฉาก ไม่ต้องเนา ถ้าขวางตั้งฉากไม่ต้องเนานะคะ เริ่มพอเรา นี่ปุ๊บด้านที่อยู่ขวามือเรามันจะยื่นเยอะใช่ไหม ด้านซ้ายจะยื่นแค่เซนเดียว เริ่มปัดกัดเข็มหมุดเริ่มขวาเริ่มซ้ายวนมาด้านขวา แต่ลงจากเริ่มจากขวา เย็บใต้ขอบ อย่าวางผิดนะ บางคนเนี่ยวางด้านนี้ใช่ไหม วางให้ถูกนะ คว่ำลงอย่างนี้ วาง ก็ วางลงไป แล้วก็ย้ำด้วย เริ่มย้ำ เห็นไหม ไล่มา เย็บใต้ขอบนะคะ เห็นไหม
เย็บเส้นเดียวกับที่เย็บกลางใช่ไหมคะ
ใต้ ใช่แล้ว เย็บใต้ขอบ ใต้ขอบ ไม่ใช่ตอนที่เย็บขอบกับไอ้นี่ติดกันนะ มันจะอยู่ใต้ขอบ เส้นที่เราเย็บเนี่ย
เส้นเดียวกับเข็มหมุดที่ปักไว้ใช่ไหม
เส้นเดียวกับเข็มหมุด เส้นเดียวกับเส้นเอว ไล่มา เห็นไหม ไล่มา กัดขวาง มันจะเซฟเวลาในการที่เราจะมาเนา บอกเลยนะ ถ้าคนที่ทำอย่างนี้ได้คือต้องมีความคล่องในการเย็บจักรแล้วนะ ถ้าเย็บจักรยังไม่คล่องนะคะ กัดขวางไปก็มันก็ยังย่นอยู่ก็มี เห็นไหมกัดขวาง กัดขวางคือหนึ่งเข็มมันจะไม่ปัก แล้วเข็มมันจะไม่หัก มันจะไม่ชนกันอะเพราะว่าเราปักกี่ปุ๊บเข็มมันจะแค่ทิ่มแบบว่า พลิกไปพลิกมา อยู่กับเข็มอะไม่มันจะไม่ปักลงตรงตัวเข็มตรงๆ